สัมภาษณ์สัมภาษณ์ภาษาซูลูเลยครับ
ไม่เป็นจริงๆว่ะ ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออ ผัวใช่ไหม
เอาว่าไงว่าไงว่าไง
ไม่วะ อีนี่มั่วกว่า แต่ว่าเขาจีบอยู่ใช่ไหมเนี่ย ชอบเขาตรงไหน
อ่านะครับบอกว่าชอบตรงที่ทรงผม
อ๋อเหรอ
นะครับ
แล้วคิดอะไรกับเขาอยู่ครับ พี่แตกเลย
ก็ ก็ไม่รู้แบบว่าก็นิดนึง
อ๋อ ไอ้จ้า ตรงไหนที่เขามีเสน่ห์มากที่สุดในตัวผู้หญิงคนนี้ ตรงไหนเรา เอ่อ ถ้าผู้ชายในโลกเนี่ยเหลือคนนี้คนเดียวเนี่ยจะพูดกับเขาว่ายังไง
ชัดเจนนะครับ บอกว่า เป็นตายสั่ง
ตายซะเอาพออย่าพออย่า
พอแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง
เอามายืนมาข้างหน้า